สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมผีรถไฟ อะไรสักอย่างที่ชานั้นจะพาเรามาเที่ยวรถไฟกันนะฮะ พามาล่าท้าผีว่าเห็นว่าในที่นี่นั้นมีตำนานผีรถไฟใช่ไหมชาโมมึงชวนกูมา
ใช่ที่มีผีรถไฟที่แบบ ไม่น่ากลัว
ไอโรแลนด์ลบน้อย <laughs> ไอโรแลนด์ลบน้อย
ซึ่งกูจะพาพวกมึงมาทัวร์ เชี่ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยแต่นี่ตัว ถูกต้อง แล้ว
Sun be the light now for here we can get in get to มันเป็นป้ายสถานีอะ <coughs> ต้องรอรถไฟมา
ป้ายสถานีเฮีย
เราต้องรอรถไฟมา
คือ มันจะมีโอ้มันจะมีโอ้
มีดิ อันนี้อะไร
มันไม่มีหรอกไอ้กลับ โง่นี้แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยแถมมันก็ลาไปแล้วด้วยอะไรแต่เหี้ยคงไป
เสียตังค์เนี่ย
เหี้ยไม่ได้ด้วย
โทรไปเสียตังค์เนี่ย เจอคนจนตรงนี้แหละ รออยู่
พวกเราจะมาทำ challenge กันดีกว่าคือพวกเราจะให้เงินเขา10ไม่ใช่100 ดอลให้กับเขาในการ เหี้ย
มันแอบใส่ยาเลยตื่นสาย
คือพวกเรานั้นกำลังหาเพื่อนอยู่หรือเปล่า คือพวกเรากำลังหาเพื่อนอยู่หรือเปล่า อ๋อพวกเรากำลังหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ใครวะ
กูไม่รู้เหี้ยก็บทในเกมมันบอกว่าเอ้ยเหมือนพวกเรากำลังหาเพื่อนหลายคน
กูมี Energy Drink ด้วยเหรอเนี่ย กู
เออเหี้ยช่างแม่งไม่ต้องคุยเชี่ยเดี๋ยว พวกเรา เดินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอสิ่งที่เราต้องการ
เปิด เฮ้ย ชาโมกูมีสัตว์เลี้ยงด้วย
เครื่องจำหน่าย
กูมีสัตว์เลี้ยงด้วย
ตู้หยอดเหรียญ
สัตว์เลี้ยงเพิ่ม
เฮ้ย เหี้ย
สัตว์เลี้ยงเพิ่มความเร็วให้กูอ่ะเดี๋ยวนี้กูเดินเร็วขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยกระเป๋าโง่ๆกระเป๋า
เฮ้ย มันมีเส้นสีฟ้าตรงนี้ด้วย
หาว่าเราทำการหาตู้หยอดน้ำดีกว่า
นี่ไงตู้ยนต์นะ กดไปได้เบอร์เกอร์มา Give to burger ให้
ไอ้เหี้ยกู
homeless คนไร้บ้าน มีน้ำลอยได้ <laughs> น้ำลอยได้ เอากินน้ำเข้าไป กินน้ำ ทะลุเลย กูรู้จักเปล่า น้ำจำสแกร์
น้ำจำสแก น้ำจำสแก
ว่าด้วย แล้วเราไปไหนต่อโอเคนั่งไป
เงี้ยรถไฟจะมา ในเสียงรถไฟอะรถไฟกำลังมา
วิ่ง
รถไฟมาแล้วชะโม
ไอ้เหี้ยกูเลิกทีแล้วมาเป็นรถไฟเทเวอร์เทชันก็ได้เทเวอร์เทชัน
มาจ้องหน้า
มึงขึ้นมากวน
มาจ้องหน้าเจ๊ทำไมเนี่ยก็ขึ้นไปสิเองชวนมารถไฟไม่ใช่เหรอจะพากูไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
เออพวกเรากำลังล่าท้าผีแล้วไม่ใช่ไปเที่ยว พวกเราไม่ได้เที่ยว
เที่ยวสิทำไมรถไฟมันไม่มีคนขับอะ รถไฟผีสิงเนี่ย ไอ้เหี้ยมีโค้ง <laughs> โค้งลอย โค้งมันโค้งบินได้ลอยตามเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยสควิดเกมอะ
ใคร
มี
ไอ้ยานี่ก็นักเลงนักเลง
คนด้วย3 คนนะอยู่ในเนี้ยมี3 4 คนเลยหรือว่า3ให้เรา เอ้ย5 6 คนเลยอะ
ไอ้
คนรถไฟมันเยอะจังเลย รู้สึกว่าคนแก่คนอายุเยอะคนนี้เขากำลังหลับอยู่นะชาโมเราอย่าไปกวนเขาเลย
เอาเหี้ยกูตกรถไฟ กูตกรถกูตกรถไฟ
เอาไปไหนแล้ววะ ไอ้
ดูดิดูดิดูดูข้างหลังมานี่มานี่ เอ้ย ตรงนี้
Next stop, Hanasawa Station.
ไปไหน
กูไปกวดรถไฟได้กวดรถไฟได้
<laughs>
กวดรถไฟได้
กูเข้าไปดีกว่าไอ้
อย่า
กูกลัวรถไฟไม่ขับหนี
โอ้ยเชื่อ วิชาอยู่นี่ดิกูเจอสิ่งผิดปกติกูเจอสิ่งผิดปกติ
ไปวะ
เวลาเอามาทำการล่าท้าผีตรงข้างหลังดีกว่า
<laughs> มึงจะทำแมปพังนะชะโมกูเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวแมป พัง
Next stop, Tsukinomi Station.
รถไฟขับเคลื่อนด้วยความนิ่งเนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่ทางใด ถ้าเราเดินออกเราทะลุแมป อะไรวะ ใครว่ากรีดร้องอะไรวะ
อ๋อว้าวกูขอโทษกูไปละ
ฝันร้าย
ไปละเยี่ยม
ฝันร้ายว่าเจอพ่อไหนอะ
กูเปลี่ยนชอบเลยแค่เป็นคนขาจม
ขายตรง
ยังขาจุ่มพื้น ไอ้เหี้ยไอ้ชีวิตไกล
Next stop,
เนี่ยไอโร แลนด์เนี่ยใส่ชุดเหมือนมึงเลยเนี่ยใส่ชุดเหมือนกันเลยเนี่ยโรแลนด์เนี่ย
Jinyu Station.
<laughs> โรแลนด์ปลอมเนี่ยโรแลนด์จริงเอง เลย
ให้พวกกูรอเอง
เออ
กูรอเลยตั้งนานว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณหญิงดันกูไอ้เหี้ย
เออ ที่เดิมหรือเปล่าวะ
ดูดิมีคนไม่ใช่ที่เดิมคนละที่เหรอ ปาชาโมเราขึ้นด้านบนกัน เราขึ้นด้านบนกันดีกว่า อะไรคนที่มากับเราไปไหนแล้ว
เอาเลยตาม
ทำไมตรงนี้มันไม่มีที่กั้นวะ
แล้วทางออก
มันไม่มีที่กั้น อะไรวะนั่นน่ะมึงเห็นอะไรนะนั่นน่ะ น่ะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ยาโมเดลเขาหาย
เหลือแต่ผมเนี่ย
เปิด กล้องของคุณโดยการ กดปุ่มเมาส์ขวาหรือ ที่สองหรือแตะปุ่มซูมกล้องอาจเปิดใช้งานการตรวจจับใบหน้า วัตถุที่น่าสงสัย
ตรวจจับอะไรวะ เฮ้ยหน้ากากเยอะวะ
ไม่ใช่ไอ้หน้ากากแค่นี้มันมาทุกเกมไม่ได้เฮีย
จริงเนี่ยลองส่องดิ ส่องแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
น่าเสียดายที่พวกเราจะทำการทะลุกันดีกว่า
เราต้องเอามือถือส่องนะ
แล้ว
เฮ้ยกูเจอกระเป๋าอ่ะกูส่องเจอกระเป๋า <laughs> กระเป๋าสีน้ำตาล
ตอนกูออกมานะกูเห็นกระเป๋าสีชมพูนะกูเห็นกระเป๋าสีชมพู
ส่องหาเร็ว อุ้ยเชี่ยตกใจ
เหี้ยอะไร เหี้ยไม่ได้
ตกใจ sound effect เยอะ
ให้กูใส่แกะ กระเป๋ากูแม่งละหลายเอฟเฟกต์จังวะ
กระเป๋าเยอะ
ให้กู
ปริศนา ปริศนาร้ายแรง
เออ
ทำไงดีชาโมเราขายปริศนาไม่เป็นเลย
ไอ้
โคตรง่ายเลย แบบมั้ง
ใช่พวกเราเล่นไม่เป็นเราคือเด็กไม่ขวบเฮียพวกเราไม่รู้เฮียอะไรเราเล่นไม่เป็น ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
หมุนก้อนหิน จบเราแล้วหมุนก้อนหิน
พวกเรา เล่นมินิเกมนี้ไม่เป็น
เล่นไม่เป็นเลยเราแค่หมุนก้อนหินโง่
ใช่พวกเราเล่นไม่เป็นพวกเราคือแบบว่าเป็นเด็กอายุ1 ขวบซึ่งพวกเราไม่รู้ ทีเด็ดเกม เออดูดิโอ้โอ้ทึ่งโอ้น่าทึ่งกลายเป็นสีแดงโอ้โอ้โอ้ชิมันลดลงโอ้ยังไงโอ้เหี้ยแต่ไงก็
ไอ้
เกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยโคตรขี้โม้เลยไอ้เหี้ย <laughs> ขี้โม้จัด <laughs> โคตรสำออย ไอ้เหี้ยโคตรสำออยเลยไอ้เหี้ย อ่า เราโดนขังเรียบร้อย ต้องมีอะไรด้านหลังแน่เลย ปาชาไปกันต่อ เลอ เลอ จ้า เลอ
โทษ โอเค
เว้ย
ไปกันต่อดีกว่า
จู่ๆก็นิ่งเลยนิ่งเลยพอเงียบด้วย
กูก็แค่ไปเอาขนม
อุ้ย
พี่ชายไปว่ายัง
อุ้ย อุ้ยกูเจอ Enderman กูเจอยา Enderman
ไม่มันกลัวอะไร
โอ้โอ้โอ้ frame rate ตกขั้นแรงอะมาตรงนี้ปุ๊บแม่ง frame rate ตกแม่งโหลดผีหรือเปล่า <laughs> มันโหลดผีใส่พวกกูแล้ว frame rate ตกเลย มีลูกตาด้วย
เราออกจากที่นี่ว่ะ
มีลูกตาด้วย
What the fuck
frame rate ตกขั้นรุนแรงเลย โอ้ลูกตาจ้องมองเลยชาโม ตามันมองเรา
พี่ชายคนนั้น ปืนอะไรพุ่น
ไม่รู้แต่ที่รู้ตามันมองเราอยู่
ไปอีกฝั่งหนึ่ง กูจะไม่มองหาเบาะแสอะไรทั้งนั้น กูจะทำเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือกูต้องหาทางได้
เฮ้ยแม่ใครโทรมาวะ
ขึ้นไปไม่ได้
ชาโมแม่มึงโทรมา
กูเอง
แม่เองโทรมา
ไม่นี่ไม่น่า
มีหน้าที่ไหนไม่เหมือนเลย
Hey.
เอ้ย
Are you there?
Are you here?
เราอยู่ครับ
เฮ้ยมีน้ำด้วยเหรอ น้ำเพิ่ม speed super Bloxy Cola 4 speed
ผลสรุปก็คือไม่น่าอยู่กับพวกเราอยู่ใกล้ๆเลยไม่น่าคือ
เฮ้ยนี่ไงมีหน้าไปอยู่อะไรตรงรถไฟอะ
หนี
ไปคุยดิ ไปคุยดิชามู อาจจะโดนรถไฟชนก็ได้
พอเราเจอเหตุการณ์ มึงไปไหนมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไปดิมึงเร็วสุดนะ
ตามอยู่เนี่ยตามอยู่นะ กูวิ่งพอๆกับมึงเลยแหละ เฮ้ยมึงวิ่งแล้วอ่ะ วิ่งเราจะโม่ตามมานะไป
มึงเร็ว
เอาหายไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงเร็วกว่ากูอีก
เอาไปหายไปแล้วเนี่ย
กลับกลับกลับ เอาเหี้ยกลับไปได้ด้วย เอาเหี้ยกลับไปได้ด้วย
เกิดเทิร์นอารามแอนลัน บอกให้เราวิ่งเหรอ กลับไปอ่ะวิ่งกลับไปอ่ะ บอกให้กลับไป
เออแม่มีมือ ไอ้เหี้ยไปดิ
ไอ้เหี้ยมีมือด้วยอ่ะเฮ้ยขอจับมือหน่อยอ่ะ FC อ่ะอุ้ยเหี้ย FC โอ้ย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  frame rate ตกร้ายแรงอ่ะแม่งโหลดผีใส่กูอีกอ่ะ
เรา
เกมแม่งกำลังโหลดผีใส่กูอ่ะ frame rate ตกร้ายแรงอ่ะหน้าจอกูหมุนเลย รถไฟมาแล้ว
เราจะขึ้นดีหรือไม่เราขึ้นกันดีกว่าเราขึ้นกันดีกว่าประเทศ
กูไม่รู้อ่ะแต่ที่ frame rate กูตกร้ายแรง ไอ้เหี้ย เอารถไฟไม่รอด้วย
เออรถ เฮ้ยรอกูด้วย
รถไฟทิ้งไปแล้ว
ไม่
รถไฟทิ้งเราไปแล้ว
เว้ย เจ้า
รถไฟ is gone มีนา and well
ว่ากูจะไม่ติดตลอดไปเพราะว่าพวกกูนั้นคือสิ่งเหนือธรรมชาติ
เดี๋ยวไป
เพราะกูคือผู้ กูเป็นผู้เล่นกูทำได้ทุกอย่าง
เลแลน <laughs> ลองแรง โอ้ย frame rate ตก
ไอ้กงแกง
เกมมันเป็นอะไรวะเนี่ย frame rate กูตกเยอะที่หายเลย มันแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ
กูว่าเป็นเรือตกเพราะรถไฟมากกว่า มั้งนะ
กูเปิดแค่กราฟิก2เองนั่นเนี่ยไม่ได้เปิด3กราฟิกแค่2เอง
เออกูหนึ่ง
เฮ้ยประ
เปิด
ตูทางออก เปิดวะ ต่อไปไหนดีชาโมระหว่างรถไฟกับประตูทางออก
ประตูดีกว่า <laughs> ประตูดีกว่า
มันให้เลือกอะระหว่างรถไฟกับไอ้เนี่ย ไปเราไปรถไฟกันดีกว่า เรามาล่าท้าผีกัน <laughs>
คือเวลาปล่อยชีวิตเราถึงเวลา
นั่งบนรถไฟดีกว่า <laughs> เฮ้ยมึงหยุดเอาไฟจากมือถือมาส่องหน้ากูดิ
ไปปิดก่อนดีว่า
ปิดก็บาแล้วก็มองไม่เห็นสิ
อืม
ไก่มันหัวรอไว้อะ หักคอแม่งดิ
นะ
ปิดปากแม่งดิ เท้ากิบกูหมด เหี้ย ไอ้เหี้ยสนิมรถไฟยุคโบราณจะสนิมขึ้นเต็มเลย
เย้ฮิโร่บาย ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยฮีโร่บายอ่ะ จะดับหน้าจอกูอุ้ยเหี้ยฮีโร่บายข้างหน้ากูเลย ทะลุได้ด้วยเดินทะลุได้ด้วย ฮีโร่บาย ชาไปอยู่ตรงกลางดีกว่าชาไม่ค่อยไว้ใจกับฮีโร่บาย I can't do this anymore. Someone help me. อี เดินผีแดก
Next stop.
เบื่อไม่ตาย
Next stop.
Welcome home.
ยินดีต้อนรับ กลับบ้าน เหี้ยผีรถไฟ
บทสรุปก็คือพวกเราคนที่แบบว่า
ติดรถไฟ เวลาติดรถไฟ
บทสรุปก็คือพวกเรา
เกมนี้ก็จบไปแล้วนะฮะผีรถไฟคราวหน้าอาจจะเป็นเกมอะไรอาจจะเป็นเกมที่ไม่ใช่เกมผีก็ได้อาจจะเป็นเกมสนุกๆก็ได้เพราะว่าเรานั้นอยากทำเกี่ยวกับเกมอื่นแล้วไม่อยากเกมผีแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรา ไม่เอาเกมผีดีกว่าเนาะ
นี่ก็เกมผีสามติดต่อกันแล้วนะเกมผีก็ติดต่อกันเลยนะ
เกมผีเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเลย ไม่มี jump scare เลย งั้นขอบคุณที่รับชมรับ ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อ สนับสนุนช่องเรา โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์อยากเสียตังค์ก็แล้วแต่ เพราะมันไม่มีปุ่มให้ donate อยู่แล้ว <laughs> เจอกันนะบ๊ายบาย